นี่เธอรู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่และวันนี้ก็ผมพนิเมธตันรักษาครับ AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์ครับสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางสื่อสารกันได้ที่นี่นะครับก็เอื้อนจากันมาเป็นปกตินะครับก็ปะกันกู้แรงกู้แรงอย่างนี้นะครับหลากหลายข่าวสารที่เอามาเอื้อนมาจากัน นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ ต้องมาช่วยบอกกล่าวนี่แหละครับอย่างช่วงนี้นะครับมลพิษทางอากาศสูงขึ้นสูงขึ้นเกิดจากการเผา อย่างต่างๆก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับก็จะไปเนี้ยนะครับในเมื่อมันบ่ดีก็จะไปเนี้ยเตื้อ หรือรอดูจังหวะให้น้อยก่อนเลยนะครับช่วงนี้มีประกาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือออกมาแล้วนะครับหรือว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั่นแหละครับเปิ้น แจ้งมา ในเรื่องของเปิ้นห้องก็ประกาศเนาะประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ เตรียมความพร้อมรับกับความแปรปรวนของสภาพอากาศ ซึ่งแน่นอนครับว่าสภาพอากาศนั้นเนี่ยคือ มีผลต่อสุขภาพของเฮานะครับ แล้วก็หลายคนพอสุขภาพมีปัญหาบอกว่าเปิ้นบอกว่าตัวครับ มันก็เนี่ยคือการดำเนินงานของเฮานั้นมีผลกระทบไปตัวบอกว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานต่างๆ เมื่อมีปัญหาเฮาก็บ่สามารถที่จะไปทำภารกิจของเราได้ เป็นการเจ็บเปลี่ยนป่วยไข้ไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ต้องตระหนักนะครับ ถ้าเราบ่ทำในสิ่งที่ บ่ถูกบ่ควรนะครับ มันก็จะยังให้เราอยู่ในสังคมได้ดีอ่ะสังคมก็บ่มีปัญหาบ่วุ่นวายบ่อย่างสักอย่างนั้นนะแต่ประเด็นปัญหาทุกวันนี้ก็คือว่าเราบ่อยากให้เกิดปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นผลกระทบโดยมาจากผลของเรานั่นเองนะครับ ข่าวสารก่อนหน้านี้ก็ได้รับการแจ้งเตือนในเรื่องนี้เหมือนกันว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเน้อช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพกันหน่อยเน้อนะครับมันก็จะมีอยู่วันนี้ครับช่วงของข่าวสารที่เอามาเอิ้นจากกันวันนี้ครับผมพันเวชตันรักษานะครับ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเอิ้นจากผ่านทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์เหมือนเดิมนะครับทุกช่องทางของการสื่อสารบ่ว่าจะเป็นคลื่น AM 612 กิโลเฮิรตซ์หมุนมา หรือทางเว็บไซต์นะครับ kurplus612.com นะครับหรือทาง Facebook Live ทาง YouTube Channel นะครับหรือทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันได้นะครับเดี๋ยวมาเดียวนี้มันสื่อสารกันได้ทุกอย่างทุกระบบแล้วนะครับไม่ต้องหมุนก็วิทยุอย่างเดียวนั่งรถก็ฟังได้มือถือเครื่องเดียวก็ฟังได้นะครับ
ป้อแต่เจ้านะดูทีวีเนี่ยอย่างนี้ก็ข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บ่ดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบ่ดีไปโตย
น่ากะหูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมากมีสาเหตุจากการเผาในที่โล่งและการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่งเป็นเขตควบคุมไฟป่ารวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตรต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
แล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-112-808 ผู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผาเพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันเพราะ1คนเผา100คนอิดเสียทรัพยากรป่าไม้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงใหม่
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่
ส่งข่าวสารกันมาที่นี่นะครับทุกช่องทางเหมือนกันนะครับหรือว่าสายตรงกับผมได้ที่ 0804942777 นะครับสื่อสารเรื่องราวดีๆมาเอิ้นมาบอกกันนะครับช่วงนี้ ขออนุญาตไปที่เรื่องของ เศรษฐกิจบ้านเฮากรรมนะครับจบกันไปแล้วสำหรับงาน มหกรรม อุตสาหกรรมแฟร์เนาะ ที่จัดไป แล้วเป็นครั้งที่2นะครับ ที่จัดที่ทุ่งโฮเต็นถนน ทุ่งโฮเต็นศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่1เชียงใหม่ งานตั้งแต่18นะครับกุมภาพันธ์จบวันที่5มีนาคมที่ผ่านมา ก็ไปตามเป้าประสงค์นะครับเนาะมีสถานประกอบการ ต่างๆในพื้นที่เชียงใหม่และภาคเหนือรวมถึงในระดับประเทศนะครับมาเปิดบูธกัน จน10 วันเนี่ยมันก็10 วันเนาะราวๆ10 วัน10 หรือ 7 วันผมไม่แน่ใจ18 19อ๋อ18แล้วก็1 2 3 4 5ไม่ก็ ก็ ถือว่าเป็นงานดีๆงานหนึ่งนะครับ ที่ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เอาของดีๆมาเอื้อนมาจากกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีพลังงานนะครับ เรื่องของงานทางเลือกเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมจากโรงงานทุกด้านนะครับทุกอย่าง ตั้งแต่บริโภคยันอุปโภคเครื่องใส่เครื่องใช้เหมือนทุกอย่างเลย ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งนะครับที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในช่วงที่เราพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจกันสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นว่านะครับท่าน จักรินทร์วังวิวัฒน์ประธาน สภาอุตสาหกรรมแจ้งมารวมถึงคุณ อาคมสุพางเผ่านะครับประธานการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็ผ่านไป ทีนี้ เรื่องเศรษฐกิจบ้านเฮาขอฟังหน่อยเลยกันว่า ธนาคารประเทศไทยนะครับก็เตือนเรื่องของ การซื้อของออนไลน์การตอนนี้ดังที่สุดก็คือเรื่องของบัญชีม้าเนาะ เรื่องของอันการพนันออนไลน์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Forex TD นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ พนัน โน่นนั่นนี่พนันบอลพ่องอย่างพ่องนะครับเดี๋ยวนี้เป็นกำลังไล่เบี้ยกันนะครับ DSI กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กำลังจัดการปัญหาเรื่องของการพนันหรือว่าการฟอกเงินนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ซึ่งมันก็ยากแต่ถ้าบ่ทำมันอย่างเลยมันก็ประชาชนคือผู้เสียหายถูกหลอกล่อตั้งแต่เรื่องของ อัน call center มาละนะหมดแล้วบ่หายยังมีอยู่นะครับปัจจุบัน และที่แน่ๆก็คือเดือนนี้มีนาคมนะครับเดือนสุดท้ายของการยื่น จำนงเสียภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลทั้งหลายนะครับตามกฎหมายของบ้านของเมืองช่วยกันออกภาษีเพื่อเอาไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั่นแหละครับย้อนปิกมาดูแลลูกหลานการศึกษาอย่างทุกสิ่งอย่างเนาะพัฒนาถนนหนทางบ้านเราก็ถือว่าเป็น หน้าที่ของพลเมืองไทยนะครับใครที่ไม่ได้เสียภาษีก็ยื่นใครได้เสียก็เสียใครไม่ได้เสียก็ยื่นแจ้งแบบไปนะครับ ก็ถือว่าเป๋นอย่างตี้เฮาจะต้องจ้วยกั๋นนะ ร่วมไม้ร่วมมือเนาะ ก๋านแจ้งเตือนยื่นภาษีเงินได้เดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับ เป๋นเดือนสุดท้าย คุณอรพันธ์ กันทะไพร ผู้บัญชาการสรรพากรชำนาญพิเศษครับ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ 1 เจียงใหม่ แล้วก็คุณนิธิรน วงศ์นวลนะครับ นิติกรชำนาญการพิเศษของสำนักงานสรรพากรพื้นที่เจียงใหม่ 1 นะครับ ได้มาหื้อรายละเอียดเรื่องนี้
ในวันนี้นะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายจากสรรพากรพื้นที่เชียงใหม่ 1 ในการที่จะมาแจ้งเตือนนะคะ ให้กับประชาชนทุกท่านที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องยื่นแบบประจำปี 2565 นะคะ ด้วยตอนนี้ค่ะ เวลามันก็งวดมาแล้วนะคะ ที่จะสิ้นสุดการยื่นแบบ ในการยื่นแบบเนี่ยค่ะ เราจะมีช่องทางการยื่นแบบอยู่ 2 ช่องทางนะคะ หนึ่งก็คือช่องทางผ่านสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทั่วประเทศนะคะ ของเชียงใหม่เราก็จะมีที่สรรพากรพื้นที่เชียงใหม่ 1 เชียงใหม่ 2 นะคะ ในพื้นที่เมืองค่ะ แถวตำรวจภาค 5 นะคะ ซึ่งจะต้องยื่นแบบและชำระภาษีถ้ามีนะคะ ภายในวันที่ 31 มีนา 2566 นะคะ และถ้านะคะ ถ้ายื่นแบบทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะยื่นแบบได้จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2566 นะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบกระดาษเนี่ยค่ะ คงเหลือเวลาอีกแค่ 17 วัน ส่วนออนไลน์ก็จะเหลือเวลาอีกแค่ 27 วันเท่านั้นนะคะ แล้วกรณีของการยื่นแบบออนไลน์ ทุกคนสงสัยว่าเราจะยื่นได้ที่ไหนนะคะ แบบที่ 1 เนี่ย เราจะยื่นได้ที่ www.rd.go.th นะคะ โดยการยืนยันตัวตนเนี่ยอยู่ 3 แบบ 4 แบบ รูปแบบด้วยกันนะคะ ถ้ากรณีที่ 1 ถ้ามี username และ password ของปีก่อนแล้วนะคะ เราสามารถใช้ username และ password ของปีเก่า แล้วก็บวกด้วยโทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพื่อรับ OTP ในการยืนยันตัวตนการยื่นแบบนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องของการยืนยันตัวตนผ่านเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน DDOPA นะคะ DDOPA เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะยืนยันตัวตนโดยการโหลดลงในมือถือนะคะ แล้วก็เหมือนแอปกระเป๋าตังค์นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือยืนยันตัวตนผ่านระบบ NDID นะคะ NDID เนี่ยค่ะจะสามารถยืนยันตัวตนผ่านธนาคารที่เรามีบัญชีเงินฝากอยู่นะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งซึ่งกรมสรรพากรเนี่ยได้พัฒนาขึ้นนะคะเขาเรียกว่า RD Smart Tax ซึ่ง RD Smart Tax เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดในมือถือของเราไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะคะดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยค่ะก็จะมีการลงทะเบียนซึ่ง RD Smart Tax ตัวนี้ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะยื่นได้เฉพาะ ผู้มีเงินได้ที่เป็นเงินเดือนปัจจุบันถ้าเป็นร้านค้าก็สามารถที่จะยื่นได้ มันสามารถที่จะเก็บประวัติในการยื่นเสียภาษีของเราเราสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ตลอดเวลานะคะว่าปีที่แล้วเรายื่นเป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงนะคะ ทั้งการยื่นยืนยันตัวตนผ่าน BDOPA NDID แล้วก็มีอีกกรณีก็คือแอปกระเป๋าตังค์ซึ่งพัฒนาแล้วว่าเราสามารถที่จะลงทะเบียนในนั้นก็ได้นะคะในช่องทางนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงเขาเรียกว่า My Tax Account ก็คือบัญชีที่ยืนยันตัวตนของแต่ละท่าน ในข้อมูลของ My Tax Account เนี่ยค่ะสมมติว่าเราไม่ได้เก็บหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายเราไม่ได้เก็บ เงินบริจาคกรณีบริจาคผ่าน e-donation หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเบี้ยประกันสุขภาพนะคะหรือแม้กระทั่งเบี้ยประกันปกติที่ทำตั้งแต่ปี 2563 เราสามารถที่จะดึงข้อมูลในนั้นนะคะ มายื่นแบบได้เลยไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆเลยนะคะมันสามารถจะลิงก์ข้อมูลเข้ามาแล้วเราสามารถที่จะยื่นแบบได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งเพราะว่าไม่ต้องเก็บหลักฐาน ในส่วนของราชการเองก็จะมีทั้งเงินได้แล้วก็ข้อมูลกบข.อย่างเงี้ยค่ะภาษีเงินได้หักและที่จ่ายเนาะ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะคะ ส่วนเมื่อมีการยื่นแบบแล้วเนี่ยช่องทางในการชำระภาษีเราก็เปิดกว้างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชำระผ่าน กรุงไทยเน็กนะคะด้วย QR code หรือติดต่อเคาน์เตอร์ธนาคาร แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆนะคะ สามารถที่จะ ชำระได้ทุกช่องทาง แล้วถามว่าถ้ามีภาษีชำระแล้วเนี่ยเราสามารถผ่อนชำระได้ไหมนะคะถ้าเป็นภาษีที่ต้องชำระเนี่ยตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งผ่อนชำระโดยไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องไปติดต่อสรรพากรที่ไหนนะคะสามารถจะยื่นได้เลยทางแอปพลิเคชันของเรานะคะ งวดที่1นะคะให้เราชำระภายในกำหนดการยื่นแบบก็คือถ้าเป็นกระดาษก็ภายใน31มีนาถ้าเป็นยื่นแบบออนไลน์ก็ภายในวันที่10เมษายนนะคะ ชำระงวดที่1นะคะงวดถัดไปเนี่ยก็จะเป็นวันที่8พฤษภา นะคะแล้วงวดสุดท้ายก็จะเป็นภายในวันที่8มิถุนายนนะคะถ้าสมมติว่าชำระงวดที่1พร้อมการยื่นแบบละอุ้ยลืมนะคะลืมไม่ชำระงวดที่2งวดที่3ภายในกำหนดเวลาเนี่ย การผ่อนชำระถือว่าสิ้นสุดลงนะคะ เพราะฉะนั้นงวดที่เหลือเนี่ยเราจะต้องไปชำระทันทีที่สรรพากรพื้นที่สาขานะคะ โดยจะต้องชำระเงินเพิ่มร้อยละ 1.5% ต่อเดือน หรือประมาณ 18% ต่อปีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสรรพากรจะมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่างวดที่ 2 ถึงชำระแล้ว งวดที่ 3 ถึงเวลาชำระแล้วนะคะ แล้วฝากอีกเรื่องถ้าเป็นกรณีการขอคืนนะคะ ไม่ชำระภาษีเนี่ย ถ้าจะให้เร็วขึ้นนะคะ ก็ต้องผูก เขาเรียกคืนผ่านระบบพร้อมเพย์แล้วก็ต้องผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ถึงจะคืนเข้าบัญชีได้ แต่ถ้าไม่มีเช่นเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือกองมรดกอะไรพวกนี้ค่ะ ทางสรรพากรก็จะแจ้งคืนด้วย เขาเรียกว่าหนังสือแจ้งคืนด้วยค21ซึ่งเราสามารถนำหนังสือนั้นเนี่ยไปขึ้นเงินกับธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารธกสนะคะ หรือถ้าไม่มีบัญชีทางธนาคารกรุงไทยจะออกเป็น e-money ให้เราซึ่งเป็นการ์ดสามารถที่จะไปกดเงินได้นะคะ ส่วน กรณีที่จะ เฝ้าพึงระวังนะคะ ในการยื่นแบบอาจจะมีผิดพลาดเดี๋ยวให้คุณทิทลนนะคะ มาชี้แจง
ครับผม เรียนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยราชการแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ มันมีข้อสังเกตในการยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีนะครับที่เรามักจะพบอยู่เสมอนะครับก็คือว่าบางครั้งเนี่ย มีการยื่นเข้ามานะครับมันเป็นแบบเสียภาษีที่มีการชำระภาษีนะครับที่ต้องชำระภาษีคือในการยื่นแบบเนี่ยมันจะมีทั้งไม่ต้องชำระภาษีได้คืนแล้วก็ต้องชำระภาษีนะครับในกรณีที่เรายื่นแล้วต้องชำระภาษีเนี่ย บางครั้งเนี่ยผู้เสียภาษีจะลืมชำระภาษีนะครับพอลืมชำระเนี่ยตัวของระบบของกรมสรรพากรในการยื่นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ จะถือว่าไม่มีการยื่นนะครับจะถือว่าไม่มีการยื่นเลยเพราะว่าในระบบการยื่นออนไลน์เนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปติ๊กในเลือก ในรายการที่เรายื่นไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมข้อมูลทีหลังหรือบางครั้ง ยื่นแบบเป็นขอร่างขอแบบคำนวณไว้ก่อน นะครับบางทีเนี่ยผู้เสียภาษีจะเข้าใจว่าเป็นการยื่นไปแล้วนะครับพอเป็นการยื่นไปแล้วพอพ้นกำหนดเวลาการยื่นแบบปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับไม่มีการยื่นนะครับ พอพ้นกำหนดไม่มีการยื่นปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องมีโทษนะครับโทษก็คือว่าโดนปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับแล้วก็ยังต้องเสียเงินเพิ่มอีกถ้ามีกรณีมีภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของแบบที่มีการขอคืนนะครับแล้วถ้าเราไม่ติ๊กขอคืนเนี่ย หลวงไม่คืนให้นะครับต้องติ๊กขอคืนนะครับถ้าไม่ติ๊กก็ถือว่าให้หลวงไปนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยนะครับกรมสรรพากรเนี่ยพบว่ามี ขบวนการนะครับมีขบวนการ ในการที่จะขอคืนเงินภาษีเป็นเท็จนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า เขาจะไปรวบรวมบัตรประชาชนของประชาชนนะครับแล้วก็มายื่นขอคืน แล้วก็พอได้คืนมาก็จะแบ่งกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยระบบของสรรพากรเนี่ยจับได้นะครับจับได้พอเราเจอปุ๊บเนี่ยเราก็จะระงับการคืนนะครับปัจจุบันเนี่ยเรากำลังดำเนินคดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอยากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนว่า เวลาใครมาขอเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปให้นะครับเพราะว่าโทษในการ ขอคืนที่เป็นเท็จเนี่ยนะครับโทษสูงสุดเนี่ยจำคุก7ปีนะครับจำคุก7ปีแล้วก็ปรับเนี่ยสูงสุดถึง 200,000 นะครับซึ่งมันโทษหนักอยู่นะครับเพราะว่าถือว่า ทำลายระบบเรื่องภาษีของเรานะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับอยากประชาสัมพันธ์เรื่องมิจฉาชีพ น่าจะพวกเราน่าจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่ามิจฉาชีพที่ แอบอ้างเป็นสรรพากรนะครับเข้ามาโทรเข้ามานะครับบางครั้งก็โทรเข้ามาบอกว่าคุณมีหนี้ภาษีต้องชำระนะโอนมาตรงนั้นตรงนี้อันเนี้ยไม่มีนะครับเราจะไม่มีการติดต่อไปลักษณะอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นการชำระภาษีเนี่ยต้องไปชำระที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเท่านั้นนะครับอย่าโอนชำระนะครับเพราะเราไม่มีระบบนี้นะครับเว้นแต่ระบบยื่นเสียภาษีทางอินเทอร์เน็ตอันนั้นอ่ะมันจะมีระบบอาจจะจ่ายทาง QR code ซึ่งอันนี้มันจะผ่าน e-filing หรือว่าระบบของเว็บไซต์กรมสรรพากรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ดีโทรไปแล้วบอกว่าคุณมีหนี้ค้างนะคุณต้องโอนมาชำระบัญชีนั้นบัญชีนี้อย่าไปเชื่อนะครับอยากให้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของบางทีก็แอบอ้างนะครับแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร แล้วก็ให้โหลดส่ง URL มานะครับแล้วก็ให้โหลด ส่งลิงก์มาส่งมาทาง SMS บ้าง หรือส่งมาทาง LINE Application บ้างพอเราไปกดปุ๊บนะครับมันก็จะดูดเงินในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ว่า อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อเรื่องการส่งลิงก์แนบลิงก์ไปให้นะครับเพราะสรรพากรไม่มีนโยบายแนบลิงก์ให้นะครับ และถ้าเรามีข้อสงสัยนะครับก็สามารถโทรไปที่1161นะครับ1161เป็นเบอร์ เรียกเบอร์ คล้ายๆเบอร์ call center นะครับของกรมสรรพากรนะครับสามารถโทรไปสอบถามได้แต่ช่วงนี้อาจจะติด ยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าเขาเรียกหน้ายื่นแบบนะครับ ถ้าไม่สะดวกตรงนั้นก็โทรมาที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่1หรือ2ก็ได้นะครับโทรมาสอบถามเพราะ ช่วงนี้ก็มีถามมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะย้ำเตือนนะครับว่าพวกมิจฉาชีพนี่ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกประชาชนว่าให้ระมัดระวังนะครับถ้าสงสัยอะไรก็โทรมาถามสรรพากรนะครับท่านผู้ช่วยอรพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมครับ
พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการยื่นแบบแล้วเราก็ได้มีประชาชนที่เดินเข้ามาแล้วก็แม้กระทั่งทาง Facebook ของเรานะคะว่า สรรพากรมีนโยบายให้ยกเลิกคนละครึ่งไหมค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะสรรพากรไม่ได้มีนโยบายในเรื่องนี้เลยจะเป็นมิจฉาชีพเหมือนกันนะคะว่าให้ยกเลิกคนละครึ่งซึ่งไม่ใช่แล้วก็ผลของการที่ร่วมมือกับมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของเงินได้ที่ เราไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนื่องจากว่าเงินได้เกินอย่างเงี้ยค่ะ สรรพากรก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะว่าคุณไปร่วมมือแล้วก็รับเงินบางส่วนไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะคือกรณีที่ขอเอกสารแล้วไม่จัดส่งไม่สามารถส่งได้เราจะยุติการ คืนไว้แต่ว่าคุณก็ยังมีสิทธิ์นะคะถ้าได้รับเอกสารและสามารถที่จะส่งย้อนหลังได้ค่ะเราสามารถที่จะดึงข้อมูลมาเพื่อคืนให้ได้
ถ้าตอนหลังมาเราไปเจอเอกสารหรือเราเปลี่ยนใจจะขอคืนนะครับต้องขอคืนภายใน3 ปีนะครับคือมีอายุความในการขอคืนเหมือนกันครับผมขอบคุณครับ
เราหมายถึงว่าสมมติว่าเราทำเบี้ยประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นโชว์แสดงว่าเราเนี่ยยินยอมให้ทางบริษัทเนี่ยส่งข้อมูลให้กับสรรพากรอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องมีหลักฐานส่งใช่ไหมคะเพราะบริษัทเป็นคนส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรเอง นะคะ
เรียนอย่างนี้นะคะว่าประกันสุขภาพอันนี้ประกันสุขภาพก่อนนะคะประกันสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นเบี้ยประกันปีต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแจ้งทางประกันทุกปีนะคะให้ส่งข้อมูลแล้วก็ไม่ต้องแนบเอกสารส่วนประกันชีวิตที่เริ่มทำตั้งแต่ปี 2564 ที่ไม่ใช่ประกันสุขภาพก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งข้อมูลเหมือนกันแต่ถ้าเป็นกรมธรรม์ที่ก่อนหน้านั้นจำเป็นที่จะต้องส่งหลักฐานอยู่
ขอบคุณนักๆสำหรับการติดตามครับป้ากันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุ มก. ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต